Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับมาเข้ามาแล้วรายงานตัวกันแล้วนะครับวันนี้ <laughs> เรียกว่าไม่มีเวลาจะจัดเลยนะเมื่อวานนี้ผมก็ลงไปคลิปตอนเช้าไปหนึ่งคลิปนะผมแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาจนเวลานี้ก็ยังไม่ได้ว่างเลยเพิ่งจะมีเวลาทำนะผมต้องขออภัยอ่าน้องๆ เอฟ ซี ที่ติดตามกันทุกคนด้วยนะโดยเฉพาะอ่าเกมอ่า The Battle Cat นะผมแล้วก็เกมนี้แหละ Jurassic World the Game นะผมก็แอบขอเวลาพี่ไปทำธุรกิจส่วนตัวก่อน <laughs> ไม่ได้นะครับผมถ้าผมไม่ทำเนี่ยไม่มีแดกครับผม <laughs> เออคนเราก็ต้องอิงความจริงด้วยดิเออถ้าใครอยากให้ผมอ่าแบบว่าไงอ่ะมีเวลาว่างทำคลิปเยอะๆนะผมก็ฝากสนับสนุนฝาก subscribe กันด้วยนะผมใกล้จะครบหนึ่งหมื่นแล้วนะทุกคนขาดไม่เยอะ สองพัน <laughs> อ่ะมามาเล่นเกมกันดีกว่าสำหรับวันนี้นะผมผมก็แอบเข้ามาดูเลยนะมีแพ็คมากมายเลยนะสำหรับวันนี้นะผมก็เพิ่งจะเข้าเกมมาตั้งแต่เมื่อวานขอดูพวกนี้หน่อยมีอะไรใกล้จะเต็มบ้างอุ้ยยังไม่มีอะไรใกล้จะเต็มเลยอะยังไม่ได้ใกล้เคียงจะได้การ์ดเลย <laughs> อ่ะก็อย่าลืมไปอ่ารีบทำกันนี่ผมสำหรับอ่าการฟักไข่เจ้ากินเนื้อนะผมก็เป็นเรื่องง่ายๆเองก็แค่เอาไข่เข้าไปในเครื่องฟักนะผมส่วนอันนี้ก็มาใหม่นะผมสำหรับกิจกรรมนี้จาก Hybrid Collection เลยเหรอว้ายตัวไฮบริดตัวเต็งทั้งนั้นเลย <laughs> อ่ะก็อย่าลืมงานนะผมเพียงเอาเข้าไปอ่า อีโวหรือไฮบริดนะผมตัวไหนก็ได้นะผมก็ถือว่าได้เข้าร่วมกิจกรรมนะก็เราอาจจะไม่ได้การ์ดหรอก นะคิดเอาไว้นะถ้า ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้การ์ดใน <laughs> พูดวนไปวนมาอยู่ได้ก็คือถ้าสมมุติว่าไม่ช่วยกันเราก็จะไม่ได้การ์ดนะผมแต่ว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับแบงค์เขียวแบบอึมๆเลยนะผมนี่ไงสิบอ่าห้าสิบสิบห้ายี่สิบนะผมแต่ว่าก็เป็นอะไรง่ายๆนะผมก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะอ่ะมา ลุยแพ็กกันดีฝ่านะสำหรับอ่าช่วงเวลานี้นะผมมาผมจะเล่นเป็น Monster of the Deep แล้วกันไม่ได้เล่นหลายวันเลยนะผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะแกร่งแค่ไหนนะผมสำหรับ Monster of the Deep <laughs> เพราะว่าผมเอาอ่าเรียกว่าเจ้าตัวไฮบริดสุดแกร่งของผมนะผมอ่าอะไรอะ เมกาชีรอนนะผมเอาไปไฮบริด <laughs> ไม่ใช่เอาไปไฮบริดเอาไปทำร่างยี่สิบนะผมดังนั้นทำเลเวลยี่สิบดังนั้นล่ะผมคิดว่าสัตว์อ่าสัตว์น้ำของผมนี่ต้องแข็งแกร่งจะจัดอย่างแน่นอน <laughs> พูดเลยว่าต้องจัดอย่างแน่นอนแต่ดูจากยกแรกแล้วมันก็จัดเหมือนกันนะถ้าพูดถึงเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมเราจะเล่นอ่อนข้อไม่ได้แล้วนะดูจากการ์ดแล้วก็เออเอาตัวไหนดีอ่ะอีดีตัสนะผมสี่ร้อยน่าจะกูกะแล้วแหละโอ้ใครก็ปราบเราไม่ได้ง่ายๆหรอกเชื่อเด้ นะใช่ไหม <laughs> ไม่มั่นใจไม่ใช่อีดิตัสเอาไปผิดนะผมเดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวนี้มาใช่ไหมผมจะต้องเอาเป็น เอาไฮนีเรียไม่ได้เลือดแค่เยอะเฉยๆอ่าไม่ใช่ไฮนีเรียอ่าลิโซแดนนะผมอ่าผมเอาเจ้าตัวนี้ไปก็แล้วกันอ่าริสซีทีนะผมโอ้ชื่อเรียกยากเหลือเกินแต่ละตัว <laughs> ลีติสลีตัสอะไรเนี่ยสามพันสามก็ไม่เท่าไหร่มั้งเปลี่ยนไปฟุ่มฟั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 มแล้วก็เอาอ่า Predator X ไม่น่าไหวว่า Predator X สี่ร้อย เปลี่ยนใจเอาฮาร์ฟี่ไปดีฝ่ามีห้าร้อยนะผมมาลุยกันดีฝ่านะผมน่าจะไหวล้นละเลย มา <laughs> ก็เรียกว่า กอึกอักจะจัดผมเพิ่งตื่นนอนนะผมเรียกว่าอ่าไปทำภารกิจมาก็เลยโอ้โห ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนไม่ได้หลับไม่ได้นอนดังนั้นก็เลยต้องนอน <laughs> ซะหน่อยนะผมอ่าผมจะ ป้องกันไหมอืมไม่ป้องแล้วกันไม่ป้องก็คงไม่ตายมั้ง อ่าห้าซีซีเนี่ยไม่น่าตายมั้งสิบสองหุ้ยเกือบถึงสิบสามเลยนะเปลี่ยนตัวไม่ตายแล้วแหละ <laughs> เรียกว่าเปลี่ยนตัวไม่ตายแล้วเออมันเหมือนเราเลยแต่เลเวลร้อยยี่สิบสี่นะผม เท่านั้นเองทำได้เท่านี้เอง <laughs> เรียกว่าเราจุกเจ็บเหมือนกันนะก็เลือดเยอะมากเลย สามพันสามร้อยสิบหก นะผมสำหรับ พี เอส โฟนามานะ <laughs> เรียกว่าเป็นแท้งตัวจริง เจ็บจุกแต่ก็ยังเฉยๆเรียกว่าสบายดีอยู่ป้องกันหนึ่งนะผมแล้วก็ให้เพื่อนหมดเลย <laughs> เตรียมใจไว้แล้วสินะแต่แกโจมตีฉันแล้วก็ไม่โจมตีนึกแล้วนะผมบอทตอนนี้ก็แปลกๆอยู่นะโจมตีไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะผมแล้ว stack ก็เก็บมั่งไม่เก็บมั่งนะผม <laughs> แต่มันโจมตีไม่ค่อยสุดอ่ะ ทำให้เราเล่นยากมากเลยนะผม ผมรอดแล้วถ้ามันโจมตีห้านะผมโจมตีสี่เหลือหนึ่งเห็นไหมบอกแล้ว <laughs> ดูมันทำดิโอเค ปกติมันต้องโจมตีห้าแล้วนะเพราะว่าเลือดผมเยอะกว่า damage มันนะผมเรียกว่ามันก็ไม่โจมตีห้าซะงั้นแล้วมันก็ไม่เก็บ stack ด้วยทุกคนเห็นไหม <laughs> ก็ถึงได้บอกไงมันแปลกๆอยู่เหมือนกันโจมตีสี่เสร็จเราทีนี้แต่เราต้องใจเย็นกับมันหน่อยนะเวลาเล่นนะผมถ้าเราใจเย็นเราก็จะได้เปรียบนะถ้าเราใจร้อนนี่แพ้ทันที <laughs> เพราะว่าตัวเราก็กากกว่านะผมโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสบายให้เหลือเพื่อนหมดเลยนะผม <laughs> ตายซะเถอะอย่าโยเลยนี่นะฉันมาเพื่อกำจัดแกโดยเฉพาะ ให้มันรู้จักสับปะรดของฉันซะมั่งตัวเหลืองเหมือนกันเลยทีเดียว <laughs> แต่ฝั่งนู้นไปแล้วนะผมเหลือตัวฟ้ากับตัวเขียวชิปและนี่มันคนละสีประสาทกันเรื่องลงตัวเอื้อตายไป <laughs> เหลือหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะขยี้แกอยู่นี่แหละ ต้องโจมตีเยอะเลยนะเนี่ย โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสี่ห้าหกแถม ไม่สนใดๆทั้งนั้นมึงต้องตาย <laughs> นี่นะเอาเด้ <laughs> เอริเชอริคอปใช่ไหมเออน่าน่าจะใช่พี่ไอเฮอริคอน <laughs> เออ ให้ไม่ได้อย่างงี้ดิโดนเลยนะผมสติ๊กเอื้อ จัดการผมไปแล้ว ก็ผมพูดติดๆขัดๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันเพราะว่าผมเพิ่งตื่นนอนมานะ <laughs> เรียกว่างานงานง่ายของฮาร์ฟี่แล้วผมจัดการมันเลย <laughs> คอยาวๆนั่นแหละงับตรงต้นคอมันเลยนี่นะเรียบร้อยไหมตายนะผม เก้าพันสองร้อย ก็ชนะไปอย่างไม่ทุรักทุเลเท่าไหร่นะผมถ้าเราใจเย็นหน่อยนะ ก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากให้ผมตีแพ็คอ่ารถทัวร์นะผมนั่นก็คือแพ็คนี้นะผม <laughs> เรียกว่ารอได้เลย ตีแน่นอน <laughs> แต่จริงผมไม่ต้องตีก็ได้นะผมเพราะว่าอ่าบานแฉ่งอา gen สองผมปลดล็อกไปแล้วนะผมจีแกนโนโตซอรัส gen สองปลดล็อกไปแล้วนะผมซีคอดอนโตซอรัสก็ปลดล็อกไปแล้วนะผมเมเทียแคนโทซอรัสก็ปลดล็อกไปแล้วนะผมเอ็ดดาโพด้วยปลดล็อกจนหมดแล้วนะผมทีเล็ก gen สองมีเพียบเลยนะผมแล้วก็ทีเล็ก gen สองอยากจะให้ดูนะผม <laughs> เรียกว่ามีอึมเลยทีเดียว ไม่รู้ตีมาจากไหนอย่าห้าใบเลยนะผม <laughs> เรียกว่าห้าใบเลยนะแล้วแถมอ่าตัวมันเองอีกต้อง อ่าอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ่ะตัวมันเองอีกก็มีถึงสามตัวเลยนะผมเวลสี่สิบ สี่สิบกับสามสิบนะผม <laughs> ให้ไม่ได้อย่างนี้เด้แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะผม เย็นเย็นเนี้ยถล่มอย่างแน่นอน <laughs> เขาจะถล่มผมหรือผมจะถล่มเขาก็ยังไม่รู้แต่ว่าถล่มอย่างแน่นอน <laughs> เรียกว่าพูดไปไปอย่างนั้นแหละเออเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งเนี่ยผมอุ้ยพันหนึ่งเลยเหรอ ถ้าเปลี่ยนมานี่มันโหดมากเลย <laughs> มันถล่มเรายับเลยนะพันหนึ่งไม่ได้นะผมเนี่ยเอาตัวนี้ไปไม่เอาดีกว่า <laughs> เปลี่ยนใจขั้นสูงสุดต้องเอาไอ้ไม่เอาแอลโมไนท์เก็บไว้ยกหลังๆดีกว่าแอลโมไนท์แข็งแกร่งไม่เอาอะแอลโมไนท์อะดู <laughs> ใจโอ้โหโลเลสุดจัดเลยทีเดียวเออเราแต่พันเก้าเองนะผมเอาตัวนี้ไปก็น่าจะไหวแล้ว Predator X นะผมแล้วก็เอาไปจัดการให้หมดนะผมจัดการให้หมดนี่อ่าพันหนึ่ง เราต้องรับ damage ได้นะพันหนึ่งก็สองพันแปด พันหนึ่งก็สองพันแปดเฮ้ยเอาจุกๆเลยเอาไฮนีเลียนี่แหละสู้ได้แน่ๆเออเราต้องมีเลือดหน่อยไหมผมว่าต้องมีเลือดหน่อยวะเอาดังเคิลออฟเทียสไปเล่นดีกว่านะน่าจะสวยโลนไปนะโอเคไปลุยกันดีกว่านะผม ก็สำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะที่ส่งกันเข้ามานะผมผมไม่ค่อยมีเวลาตอบนะแต่ว่าก็อ่านทุกคอมเมนต์นะดังนั้นวางใจได้ทุกคน <laughs> พูดเลยว่าวางใจได้พี่อ่านหมดนะผมไม่งั้นจะรู้ได้ไงว่าเขาอยากให้กูตีแพ็ครถทัวร์ <laughs> แต่สติสตังเลือนลางอย่างเงี้ยยังตีไม่ได้นะผม <laughs> ถ้าตีคือแพ้อย่างเดียวนะผมต้องขอรวบรวมสมาธิจิตใจก่อน เรียกว่าแอบเปิดเผาหัวกันก่อนเผาหัวกันก่อน <laughs> เออต้องเจอ on the rock สักนิดนึงแล้วมั้ง <laughs> สักอาสองกึ๊บแล้วกูจะดีขึ้น <laughs> มาเออไหวอยู่มา เก็บ stack ไว้ให้เพื่อนหมดเลยนะผมมาเลยโมซาซอ gen สอง นี่มันล่างสุดท้ายแล้วนะเลเวลสามสิบสามปากแดงเลยปากแดงกระจุ้ง <laughs> โดนดิครับเอื้อไปล้อมันเออตายนี่มันเหลือ stack ก็แบบไม่มั่นใจนะแต่ว่าผมว่ามันไม่เหลือ stack อะทุกคน <laughs> เห็นไหมขนาด stack ไวตรงเครื่องก็ยังจำไม่ได้แล้วจะไปเล่นแพ็คนั้นได้ยังไงรถทัวร์พลาดไม่ได้นะผมรถทัวร์พลาดคือแพ้ <laughs> ตายอย่าอยู่เลยเอื้อเรียบร้อยแล้วอย่างหนึ่งมันให้เราเข้าสองร้อยก็จริงนะผมแต่ว่าข้างในแม่งโคตรโหดเหมือนไม่อยากให้มึงได้การเลย <laughs> เจ๊งไอ้พวกแพ็คสองร้อย สามร้อยอะไรเนี่ยถ้าแพ็คเออเป็นพันสองพันเนี่ยผมว่าเล่นง่ายฝ่านะเพราะว่าเขาถือว่าผมถือว่าไอ้นี่เขาได้แบงค์เขียวแล้วคืนไปเยอะแล้วไงเออเขาก็เลยเหมือนจะยังไงอะแบบว่าไม่ทำให้ยากมากนะผมเหมือนจะเปิดโอกาสให้เราได้การนะผมแต่ไอ้แพ็คประมาณเนี้ยโอ้โหโคตรยากโคตรตึง <laughs> พูดเลยไอ้แพ็คประมาณเนี้ยสองร้อยร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเรียกว่าโคตรตึงเลยข้างในบางทีบางครั้งเรียกว่าเป็นแพ็คที่เอาชนะ เอ ไอ ไม่ได้อะ <laughs> ถ้าเราไม่ซื้อตัวออกหรือเราไม่อ่าเรียกว่าอ่ายังไงอะฟื้นเลือดเออเอาชนะ เอ ไอ ไม่ได้อะ <laughs> ขนาดผมแบบว่าเทคนิคแพรวๆยังเอาชนะไม่ได้นะผมตายซะเถอะอย่าอยู่เลยทีเดียวมึงเรียกว่าเวลาคนคุยนี่อย่าขัดจังหวะตายไข่เมือกมันไม่นะให้มันรู้จักดังเคิลจังของฉันซะมั่ง <laughs> ชนะแล้วนะผมเนี่ยแหละเดี๋ยวตัวนี้เอาไปปราบคางดำ <laughs> โอเคมันคงไม่ได้เอาปราบคางดำได้อย่างเดียวตัวนี้ผมรู้สึกว่านี่มันกัดเรือเรือก็ล่มเลยนะ <laughs> ดูฟันมันซะก่อนเดียวโอ้โหยังกับเคลือบเหล็กมาเลยทีเดียวโอ้โหเอาจริงซะแล้วเจอริโซดัส <laughs> เรียกว่าเลเวลเจ็ดสิบเอ็ดโอ้โหเลเวลเกิน max กันทั้งนั้นเลยบอกแล้วอย่าเอาเมกาชีรอนไปทำ <laughs> พอเอาไปทำแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเออเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เอาเจ้าตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็โอ้โหฮาฟฟีโหดมากฮาฟฟีโอซอรัสอืมปลาหมึกแหละมันก็ต้องหมึกถ้าไม่หมึกก็นะหมึกโอ้โหหมึกเรามีสามตัวเลยเหรอเนี่ย <laughs> เพิ่งจะเห็นนะเนี่ยโอ้โหมีอย่างกันสามตัวเลยเนี่ยเรานี่ไม่ธรรมดาจริงไหมอย่างนี้นี่เองมันถึงได้แข่งอะไรขนาดนี้ <laughs> เรียกว่าแข่งจนลูกบวชเลยเดี๋ยวโจมตีก่อนถือว่าได้เปรียบเอาแน่ <laughs> นี่นะฉันเห็นฮาฟฟี่เรามีแค่แปดร้อยเท่านั้นทำอะไรฉันไม่ได้ง่ายๆหรอกมีแปดร้อยจริงเหรอวะแปดร้อยสี่สิบนะผมมาเลยเปลี่ยนตัวมาแล้วนะผมพันสองร้อยคนเราไม่ได้หรอกพันสองป้องกันหนึ่งเหลือไว้หนึ่งอันแน่เราตายชัวร์ <laughs> อาการนี้จะรอดไปได้ไหมไม่โจมตีโอเคเมื่อไม่โจมตีนี่สงสัยเราจะต้องเออใช้แผนใช้แผนการซิกแนลนะผมอ่ะเก็บไว้สี่เลยนะผม <laughs> แผนนี้แหละผมว่าชนะได้เอาเด้มันมีห้าเลยเหรอโจมตีสี่เหลือหนึ่งตามระเบียบ ตามระเบียบของมันไม่โจมตีอย่างงี้เสร็จเราดิหนึ่งสองสามสี่ห้านะผมแล้วก็เหลือไปสาม อันแน่ <laughs> มีเจ็ดแล้วสินะแต่ก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกความแข็งแกร่งฉันมันมีแต่แกกักสแต็กอย่างนี้แล้วก็ฉันไม่แพ้ง่ายๆหรอกจะบอกให้ <laughs> เอาแล้วฮัฟฟี่ไม่ตายสูงสุดอุ้ยไม่ตายสวยเอ้ย <laughs> ถ้าโจมตีใครแล้วก็ฉันขอบอกเลยว่านายควรจะโจมตีทีเดียวให้ตาย <laughs> ไม่งั้นมันจะย้อนกลับมากัดแกจะบอกให้ ความแค้นมันมีนี่นะนี่เจอท่าจุ๊บป๊อกเข้าไปนะผมลงไปนอนกองใต้สมุทร <laughs> มาเลยคาเค้น <laughs> เออผมเรียกมันคาเค้นดีป่ะนะดูอาการแล้ว เรียกว่ามีหนามเหนิมอะไรเต็มตัวหมดเออโจมตีสี่นะผม มาต้องเจอศัตรูคู่ปรับตลอดกาลปกติผมจะเอาไว้ปราบฉลามนะสำหรับฮีโนดัสนะผมแต่ยุคนี้รู้สึกว่าเจ้าคอยาวพวกนี้ แข็งแกร่งฝ่าฉลาม <laughs> แข็งแกร่งฝ่าฉลามมากจัดการมัน อ่าต้องเล่นพวกอะไรอะตระกูลอะไรเพอร์ซิโอซอเออนั่นแหละตาย <laughs> ตายเรียบร้อยไปแล้วมาลิโซดัสเหลือแกตัวเดียวแล้วสินะ <laughs> จริงมันอ่านไลโซดัสก็ได้นะเอออ่านไลโซดัสก็ได้นะผมแต่ว่าเออช่างมัน <laughs> ตะกี้ก็เปลี่ยนหนีฉันไปใช่ไหม ไม่รอดตายซะนะ กลับมาทวงแค้นให้ตัวอะไรมันก็ไม่รู้มาเกิดเชียนแต่เชียนไม่ตายยังไงล่ะ ตายซะนี่นะหมื่นเจ็ดนะผมตาถลนเลยทีเดียวตามันถลนอยู่แล้ว <laughs> ตามันถลนอยู่แล้วปั๊บ ชนะ โอ้โหนี่ยังไม่ยกสุดท้ายเหรอผมนึกว่ายกสุดท้ายแล้วเนี่ยใส่เต็มไปสักขนาดนั้นโอ้ <laughs> บังไลแล้วพูดได้เลยว่าบังไลแล้วอุ้ยเรามี สองพันสี่ โอเคมีเลือดเยอะอยู่ไม่กลัวอ่ะ สองพันสามร้อย ก็ยังมีนะผมนี่มีแต่ตัวเลือดแข็งแกร่งทั้งนั้นอ่าเอาตัวนี้ดีกว่าให้มี damage หน่อยก็แล้วกันข่มเอาไว้ข่มไฟตรงแคม <laughs> แล้วก็แอร์หมึกเลยผมไม่ใช้แล้วไงไม่เล่นแล้ววันนี้ไม่เล่นแล้วเชื่อดิอ่ะลุย เรียกว่าไม่เล่นสัตว์น้ำแล้ววันนี้มันมีแพ็คเดียวนะผม <laughs> มีเท่าไหร่ใส่ให้สุดเอ่อเจ็ดร้อยมันเปลี่ยนมามีผักโจมตี <laughs> ให้มันรู้ถึงความโหดของเรานี่นะ ตะกี้ออกมาเลเวลเยอะกว่านี้ก็โหดอันนี้ตัวเล็กก็ยังโหดเหมือนเดิม <laughs> เรียกว่าความโหดนี่มัน ติด เรียกว่าเผยแพร่กันมาจากพันธุกรรมโดยเฉพาะเออ มีพันหนึ่งเลยนะป้องกันสองนะต้องป้องกันสองนะอุ้ยมันเก็บ stack ไว้หมดเลยอะ เรียกว่าเราเกือบซวยอะตะกี้ผมกะว่าจะป้องกันหนึ่งแล้วเหลือไว้หนึ่งนะผมเรียกว่าซวยยับเลยอะแพ้เลยนะนั่น <laughs> เรียกว่าอาการความแพ้ออกเลยเดี๋ยวเอาผมพอแล้วอะสำหรับ stack นะผม โอ้โหกระดองมันหนาเหลือเกินผมกัดไม่เข้านะผมโปโตเซแกนะผมนานๆเจอมันทีหนึ่งนี่เลเวลร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบ้าที่สุด จี เอ็ม ก็หาเรื่อง <laughs> ไปวิวัฒนาการอะไรมันขนาดนี้เรียกว่าหาเรื่องมาให้กูปวดหัวทุกทีมา โดนโจมตีไหม โจมตีหกโอเค ไม่กักซะงั้นเออแต่ก็ดีเรานะผม stack หมด <laughs> มันจะได้เหมาะกับสไตล์การต่อสู้ของผมนะผมก็ต้องหลอกล่อให้ฝั่งนู้น stack หมดไงนั่นคือสไตล์ของกูแหละ <laughs> โอเคแล้วก็เออหุยป้องกัน อยู่โลเลยเนี่ยโอ้โหมัน เท่เลยเนี่ย เรียกว่า Giant Squid กูนี่มันเท่จริงตายไปหนึ่งนะผมสงสัยจะปราบหมดดูจากอาการ <laughs> ไม่ต้องเดือดร้อนพี่ใหญ่แห่งลุ่มน้ำอเมซอนไม่ใช่ <laughs> อยู่ทะเลหมดแหละพวกนี้อเมซอนมันคงเล็กเกินไป โจมตีใส่เห็นไหม สงสัยจะปราบหมดนะผมดูจากอาการแล้วความเก่งมันมีมาทุกคน <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองผมไม่พออ่ะต้องโจมตียันสามเลยนะเจ็ดร้อยป้องกันหนึ่งป้องกันสองเผื่อรอดนะผมแล้วก็ นี่มันพระเอกตัวจริง <laughs> เรียกว่าสามลุมนี่นะ กล้าบังอาจทำร้ายเพื่อนของฉันอย่างนั้นใช่ไหมมาเลยไอ้ลากไม้ <laughs> ปากมันเหมือนลากไม้มาก เอาไม่กล้าโจมตีเราเสร็จเราสิครับ มันชื่ออะไรจีโอรัสโมซอรัสตายซะอย่าอยู่เลย <laughs> เรียกว่าชื่อตัวนู้นตัวนี้มารวมกันมั่วไปหมดทำให้กูอ่านยากตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะห้าหมื่นหกเลยทีเดียวตัวเดียวสอยเลี่ยมเลยนะผมเรียบร้อยไปแล้ว <laughs> ด้วยหมึกเจดียักษ์ของผมนะผม ถ้าสมัยนี้ยังมีอยู่คงน่ากินเหมือนกัน <laughs> อ่ะขอการ์ดทองสักใบหนึ่งตืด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  เจ้าแจมไพโอแรปเตอร์อ่าพันห้าอย่าไปเปิดนะผมผมเคยทำให้อ่าพวกน้องๆ เอฟ ซี ทั้งหลายดูแล้วนะผมเรียกว่าเกลือในเกลือ <laughs> ตะกี้มึงเกลือไปทีนึงแล้วใช่ไหมมันก็จะเกลือที่สองนะผมอ่ะสำหรับแพ็คนี้ผมก็ขาดอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะผมผมจะได้ใบที่สองนะแล้วผมก็จะเข้าสู่ชั่วโมงการฟาร์มอย่างเต็มตัวนะผม <laughs> เรียกว่าเดี๋ยวกูจะเก็บให้หมดเลยทีเดียวสิ่งที่อ่าอยากได้ไม่ใช่ไดโนเสาร์ในนี้นะผมผมว่าผมเปิดไม่เคยได้เลยจริงๆทุกคนก็ อยากได้ก็คือ เจ ดับเบิลยู นะผม เจ ดับเบิลยู ก็จะพุ่งทะยานขึ้นไปนะในเวลาที่แบบว่าอ่าเราทำจนสุดอ่าเราก็ต้องทำต่อไปนะผมเพราะว่าพอเปิดทีก็จะได้เท่าไหร่นะ ร้อยห้าสิบหรือว่าร้อยสามสิบผมจำไม่ได้ละแต่ว่ามันเปิดบ่อยมากเลยสองร้อยห้าสิบแต้มมันก็เปิดทีเปิดทีเปิดทีนะผมอ่ะวันนี้ช่วงเวลานี้ก็ต้องต้องพอแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะผมถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ